มามากินเร็วลูกยื้อยื้อนี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยมีให้ให้พ่อเจน้ำตาลนี่แล้วก็ให้ดำแล้วก็ให้หลังนะกินนะลูกเออเออมีขนมด้วย แม่บุญมาฝากนะลูกนะคุณรักษาพระคุ้มครองลูกกินน้ำแข็งลูก ลุงกระดิกหาง กินน้ำแข็งลูกกินน้ำแข็งลูกดาวกินน้ำแข็งเร็วมากินน้ำแข็งมาลูกน้ำตาลมากินน้ำแข็งนะลูก คุณรักษาพระคุ้มครองนะลูกแม่ไปทำบุญวัดยานเอาบุญมาฝากนะวันนี้วันพระลูกน้ำตาลกินน้ำแข็งลูก กินน้ำแข็งลูกกินน้ำแข็งนะ ตีหนึ่งละ มากินข้าวลูก ข้าวลูกมาเร็ว มาเร็วตัวเล็กตาลมากินข้าวลูก เออกินข้าวกินข้าวลูก มาเร็วมากินข้าวเลยลูก มาลูกมามากินข้าวมา เปลี่ยนน้ำให้น้องสะอาดแล้วจ้า ข้างถนน ตีหนึ่งกว่าละ กินข้าวแล้วเหรอลูก สามสี่กินเถอะลูก ดูดิลงไปแช่น้ำตอนดึกแม่ต้องมาล้างกะละมังเปลี่ยนน้ำใหม่เลยดูสิตีหนึ่งกว่าแล้วเนี่ยคนท้องยังไม่ได้กินข้าวเลย ต้องนอนกินด้วยเหรอเราหมดละเดี๋ยวแม่เติมให้ อืมนอนกิน เอาพี่วัวนอนกินเลยเออเออกินซะลูก มองหน้าแม่ทำไมจะเอาขนมเหรอเอ้ยแม่แดงมั่วนี่นะ แดง แม่แดงอ่ะแม่แดงไม่ให้ลูกอ่ะแม่แดงเอาป่ะ แม่แดง ให้น้ำตาลลูก ให้น้ำตาล <laughs> เอาไหม ดาวไหม <laughs> ตาลเอาไหมคะ <laughs> ตัวเล็กเอาไหม อ่ะน้ำตาลครับแม่ให้แล้วเออลูกรักของแม่แม่เอาบุญมาฝากนะเออ อ่ะใครเอาอีก อ่ะ อ่ะ แม่ให้ลูก ดูสภาพห้อง โอ้ตายแล้วทำไมทำอย่างเงี้ย ไม่ทำกับแม่เนี่ยดูดึงมุ้งลวดออกมา เอ้ยกี่โมงละจะตีสองละอ่ะกินข้าวหน่อยก็แล้วกัน ไป กินข้าว กินข้าวกินข้าวเสือน้อยหิวข้าวลูกอ่ะกินข้าวกินข้าวกินข้าวลูก เอ้ยเดี๋ยวกินขนมเดี๋ยวกินขนมลูกกินข้าวก่อนกินข้าวก่อน อ่ะ กะละมังที่สองแล้วลูก กินนะ กินลูก โอ้มีคนอยากกินขนมอ่ะแม่ให้เออ อ่ะอ่ะอ่ะแม่ให้ลูก อ่ะเสือน้อยอ่ะเสือน้อย อ่ะแม่ให้ลูกอ่ะอย่าไปแย่งน้องลูกอ่ะอ่ะไป เนี่ยขอบคุณแม่คุกกี้นะคนท้อง อืม ท้องขอบคุณแม่คุกกี้นะเนี่ยขนมเนี่ย มาจากอังกฤษนะโอเคนะอ่ะ อ่ะบีสอง ตัวเล็ก อ่ะคนท้อง อ่ะ นี่ของตัวเล็ก นี่ของคนท้องอ่ะ ตัวเล็กขนมนะขนมแท่งนิ่มอ่ะ นี่ของตัวเล็ก กินดีๆ อ่ะบีสองอ่ะ คนท้อง อืม ตัวเล็ก คนท้องอ่ะบีสองมาหาแม่ ให้คนท้องอ่ะ ตัวเล็กแย่งมาแล้วอ่ะ บีสองอ่ะ ขอบคุณแม่ก่อนเร็วขอบคุณครับก่อนเร็วบีสองอ่ะ ตัวเล็กอ่ะ คนท้องอีกป่ะแม่ให้ บีสองแล้วป่ะ อีกยี่สิบนาทีตีสามแล้ว แม่เก็บห้องสะอาดหมดแล้วนะลูกน้ำสะอาดหมดแล้ว โอ้ยล้างไส้เลยเพื่อนๆ ต้องล้างใหม่หมดเลยค่ะทั้งลวดเลยพวกนี้ แล้วก็เอาไปติดใหม่นี่พวกนี้ล้างหมดแล้วคราวนี้ก็ เหลือกวาด น้ำออกไปเพราะว่า แฉะเพื่อนๆดู มันขังประมาณนี้ ขังไปหมดเลย เนี่ยขังเต็มไปหมดเดี๋ยวต้องกวาดออกไป เออ กวาดเสร็จมันก็จะมาขังตรงนี้เพราะตรงนี้มันสูง เออจะตีสามแล้วลูกเอ้ย แม่ไปทำบุญวัดยานนะบุญมาฝากนะลูกเดี๋ยวกวาดพื้นก่อนเหนื่อยละ อิ่มไหมลูก อิ่มไหม กินขนมเยอะแยะเลยนะ ตัวเล็กตาเป็นอะไรเนี่ยแม่ดูสิตาเจ็บเหรอ ตาเจ็บเหรอลูกโดนอะไรมา พ่วง พ่วงหายพ่วงหาย <laughs> นอนนะลูกฝันดีนะลูกเออ Good night have a good dream ค่ะแม่รักหนูนะแม่รักหนูนะลูกตัวเล็กเออมีสองลูกจุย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  <laughs> ฝันดีลูก <laughs> กี่โมงแล้วตีสามแล้วเพื่อนๆคุณรักษาพระคุ้มครองค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันลูกแม่ตั้ง timer ไว้ละแปดชั่วโมงนะมันก็จะไปปิดเอาตอนประมาณสิบเอ็ดโมงนะโอเคลูกอืมอืมเสือน้อยลุกมามากินลูกแม่เติมน้ำให้เต็มๆแล้วนะคะน้ำตรงนี้แม่เติมให้เต็มๆแล้วนะลูกคุณรักษาพระคุ้มครองนะเดี๋ยวบังเอิญกับโชคดีรักษามะเร็งหายแล้วแม่จะพากลับมานะนะลูกนะอืมกี่โมงละตีสามจะสิบห้าละมากินอาหารเม็ดลูกขนมไหมลูกเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวแม่เอาขนมให้เดี๋ยวแม่โยนนะเอาลูกอ่ะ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 แม่โยนนะลูกเพราะพวกหนูกลัวแม่มากินนะลูก